L4508 เข้าใหม่ครับ อุปกรณ์3ชิ้นนะครับคันนี้ดันหน้าผานหลังแล้วก็โรตารี่นะครับ รถสวยครับสภาพเดิมๆครับ ดูปั๊ม ขึ้นลงนะครับ ปั๊มดีเลยครับ นี่นะครับผานเป็นผาน5ครับบิ๊กแทรกเตอร์ใบ24นะครับ5x24ครับ ผานยังไม่ตั้งนะครับ ใช้งานปกติครับผาน นี่แหละครับล่องผานครับเบื้องต้น รถแรงดีเลยครับ279,000ครับตัวนี้เป็นรถ L4508 ปี53นะครับปี53แรงดีครับตัวนี้แรงดีเลยครับ สีเดิมครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกครั้งนะครับ ดูครับ แรงดีมากครับรถคันนี้ ตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบนะครับ เครื่อง4สูบ นะครับ ดูมุมนี้ครับดูมุมนี้45ครับยังเก๋าครับ ครับ คุณครับรอฟังไส้ตะบัดขึ้นครับ อัดเต็มกำลังเลยครับ เครื่อง4สูบนะครับตัวนี้ เป็นรถ4508นะครับ ตัวนี้ปี53นะครับ ดูผานครับ โอ้โห ไถแบบว่าต้องยกผานขึ้นครับ แนวใดอีกครับเนี่ย ผานใช้งานปกตินะครับ ผานดีเลยครับเป็นบิ๊กแทรกเตอร์5x24นะครับผาน5x24 นี่นะครับ พาดูรอบคันครับเต็มๆครับ ท่อนคลัตช์ครับ เดิมด้วยครับท่อนคลัตช์เติมนะครับ ยางหลังสวยครับยางหน้าพอใช้นะครับยางหน้า นี่นะครับ สนใจมาดูได้ครับที่ร้านสมคิดการค้าครับ ผานเป็นผาน5ใบ24ครับของ Big Tractor นะครับ ไม่รั่วไม่ซึมครับเดิมๆ PTO สวยครับ แห้งๆนะครับด้านหลัง ดูอีกฝั่งครับ นี่นะครับ เดิมๆครับ ไม่รั่วไม่ซึม ครับผิวสวยครับด้านหลังผิวสวยผิวเดิมครับ นะฮะ อันนี้ใบมีดดันดินหน้านะครับ สวยเต็มครับ ใบมีดเต็มครับ ดูเครื่องด้านในครับ ดูฝั่งนี้ก่อนเลยครับ น็อตเดิมๆนะครับน็อตเดิมๆนะครับ น็อตเดิมๆนะครับไม่เคยขันนะครับ ดูหม้อน้ำครับหลังจากการทำงานมาแล้วนะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำปกติครับ ดูเครื่องครับผม เครื่องดีเลยครับ เมื่อกี้ขึ้นไปด้านบนนะครับเกียร์แรงๆครับ ครับ เครื่องไม่ควันขาวนะครับเครื่องดีเลยแหละครับคันนี้ เป็นเครื่อง4สูบนะครับเครื่อง4สูบ ครับ นำเข้าญี่ปุ่นนะครับทนมากครับ4508นะฮะ นี่นะครับดูสีสัน สีเดิมๆนะครับ ขึ้นลงนะขึ้นลง ขึ้นลง ดูขึ้นลงครับ ไฟเราเช็คให้ทุกคันนะครับลูกค้าสบายใจได้นะครับคันนี้ก็เช็คเรียบร้อยนะครับทั้งสองคัน ครับ ด้านหน้าด้านหลัง ห้องเครื่องดูหมดแล้วนะครับมาดูโรตารี่กันเลยครับโรตารี่เป็นตัวนี้ครับ ขึ้นจากนาเลยครับ RX 180F นะครับ นี่แหละครับ ถือว่ายังสวยครับยังสวยครับยังสวย ผิวอาจจะโดนแดดโดนอะไรไปบ้างนะครับยังสวยนะครับ ด้านหลัง ข้าง สวยนะครับ เป็น1.80 เมตรนะครับตัวนี้ นี่นะครับของตาช้างนะฮะ อันนี้ใบครับ ใบก็ตามการใช้งานมาบ้างครับครับธรรมดาครับ นี่นะครับดู เต็มๆครับ ดูช้าๆไปพร้อมๆกันครับนี่นะฮะซีล ไม่รั่วไม่ซึมนะครับแห้งๆครับ ผิวด้านหลังเดิมๆครับ ผิวเดิมๆครับไม่ได้ทำสีนะฮะ กระทะไม่มีเชื่อมไม่มีดามครับกระทะเดิมครับ สีสันเดิมๆครับผม ครับสีเดิมๆครับเหมือนรถไล่ครับ นี่นะครับสีเดิมๆเลยครับ ใบเกตสวยๆครับใบดันหน้านะครับ ฝั่งนี้ก็ สวยๆเดิมๆครับ นี่นะครับ เบาะสวยครับเบาะสวยเครื่องมือครบนะครับกล่องเครื่องมือ นี่นะครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับตัวนี้ ทนครับทนแรงทนงานกำลังดีครับ ใครสนใจครับผมติดต่อ 081-768-2479 ครับ สำหรับ L4508 นะครับ ได้เป็นด้านหน้าแล้วก็ผานหลังเป็นผาน Big Tractor นะครับผาน5ใบ24ครับ แล้วก็โรตารี่นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับติดต่อได้เลยครับ ที่ร้านสมคิดการค้านะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านมุมขวาบนนะครับ 0817682479 0979712677 ครับ สำหรับ L4508 ก็มีประมาณนี้ครับผม ท่านใดกำลังมองหาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาต่อรองกันได้นะครับ สำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ